สวัสดีครับผมอาจารย์ Torphong songsrirote ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่สอบ มาตรฐานอาชีพของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ มาตรฐานอาชีพ อาชีพหนึ่งนะครับ จะเป็นอาชีพใด เดี๋ยวติดตามในตอนต่อไปครับ ครับมาถึงอาชีพ นะครับ ผู้บริหารงานอารักขาบุคคลสำคัญระดับ 5 และเป็นอาชีพสูงสุดใน งาน ในมาตรฐานอาชีพอารักขาบุคคลสำคัญ ที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนได้ร่วมมือทำกับ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในอาชีพก็คือคนในอาชีพนั่นเองนะครับ จากสมาคมจากสมาพันธ์ต่างๆนะครับ ร่วมกันเขียนออกมา ในงานของอารักขาบุคคลสำคัญเนี่ย มีสูงสุดอยู่ที่ระดับ 5 นะครับ คืออาชีพผู้บริหารงาน อารักขาบุคคลสำคัญ ทีนี้มาดูครับว่า ในสมรรถนะระดับ 5 เนี่ยมีสมรรถนะอยู่ หลักๆอยู่กี่ สมรรถนะนะครับ ก็มีอยู่ 3 สมรรถนะนะครับ มีรหัส 0311 การศึกษาข้อมูลความต้องการอารักขาบุคคลสำคัญของผู้ว่าจ้าง นะครับ ระดับนี้ก็เป็นเชิงของผู้บริหารขององค์กรหรือบริษัทที่ รับนะครับบริการด้านงานอารักขาบุคคลสำคัญและก็จะมีสำนักเกี่ยวกับ ในเชิงธุรกิจนะครับ รหัสต่อไปครับ 0312 จะทำเอกสารให้บริการอารักขาบุคคลสำคัญ และนำเสนอต่อผู้ว่าจ้างนะครับ อันนี้ก็ ในทางธุรกิจจริงๆก็เป็นการหางานนะครับ ไป present ต่างๆนะครับ นะเอาของไปขายนั่นเองนะครับ สมรรถนะถัดไปครับ 0411 จัดเตรียมพนักงานอารักขาบุคคลสำคัญให้เป็นไปตามสัญญาจ้างนะครับ เมื่อไปขายงานมาแล้วนะครับ ก็ต้อง รู้กระบวนการจัดเตรียมทรัพยากรของตัวเองนะรู้ศักยภาพตัวเอง จะจัดเตรียมพนักงาน คนไปตรงไหน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ระดับ 5 ต้องทราบ ครับในสมรรถนะหลัก3รหัสนี้ก็จะมีสมรรถนะย่อย อีกนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมลำดับถัดไปครับ ครับมาถึงสมรรถนะ 0311 การศึกษาข้อมูลความต้องการ อารักขาบุคคลสำคัญของผู้ว่าจ้างก็มีสมรรถนะย่อยอยู่ 4 สมรรถนะย่อยนะครับ สมรรถนะย่อย แรกนะครับ รหัส 03111 ตรวจสอบความต้องการ การรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญของผู้ว่าจ้างนะครับ ตรวจสอบความต้องการนะครับ ก็มีเกณฑ์การทำงานเกณฑ์ปฏิบัติงานอยู่ 2 ข้อคือ 1 ให้ตรวจสอบเงื่อนไขความต้องการของผู้ว่าจ้าง ได้ถูกต้องครบถ้วนตามสัญญาจ้างนะครับ 2 ออกแบบแนวทางวิธีการปฏิบัติ ได้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ สมรรถนะย่อยที่ 2 คือ 03112 สำรวจพื้นที่และเส้นทางเพื่อประเมิน การรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูพื้นที่นะครับเดินทางลักษณะการปฏิบัติงานจริงนะครับ ดูหน้าการก่อนครับ ที่หนีที่ไร่ทางเข้าทางออกพื้นที่กว้างแค่ไหนนะครับ เกณฑ์ในการปฏิบัติงานก็คือครับออกแบบ ชุดสำรวจพื้นที่และเส้นทาง ที่ใช้ในการ เดินทาง ได้ถูกต้องและครบถ้วนของผู้ว่าจ้าง นะครับ ในลักษณะความเป็นจริงก็คือผู้ว่าจ้างจะเดินทางไปงานนั้นงานนี้ท่านต้อง ดีไซน์นะครับ วางแผนนะครับ ในขบวนเดินทางว่ามีอะไรอยู่บ้างพื้นที่มีโรงพยาบาลมีป้อมตำรวจมีอะไรอย่างเงี้ยท่านต้องวางแผนให้ดี เกณฑ์ที่ 2 คือออกแบบชุดตรวจค้นวัตถุต้องสงสัย ในพื้นที่ปฏิบัติงานได้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดตรวจหาวัตถุระเบิดนะครับ อาจจะใช้ คนของเราเองหรือใช้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ มาดำเนินการได้นี่ท่านก็ต้องประสานงานแล้วก็ปฏิบัติเป็นนะครับ 3 ออกแบบแผนเผชิญเหตุ รองรับเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับ เผื่อสถานการณ์ไว้นะครับว่าถ้ามีเพลิงไหม้ถ้ามีผู้ไม่หวังดี ต้องทำยังไงประสานงานใครนะครับ อันนี้ต้องวางแผนระดับ5เนี่ยต้องทราบนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารแล้วนะครับ มาตรฐานย่อยนะครับสมรรถนะย่อยที่3นะครับ คือรหัส 03113 ประเมินการข่าว เพื่อการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญนะครับมันเกี่ยวกับข่าวนะครับ มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่ 2 ข้อนะครับ 1. รวบรวมข่าวสารที่มี ผลกระทบต่อบุคคลสำคัญ ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับ เราก็ดูนะครับลูกค้าเราเป็นใคร มีคู่อริกับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปหาค้นข้อมูลมานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงาน เกณฑ์ข้อ2นะครับ รวบรวมรายชื่อกลุ่มบุคคลที่มีปัญหาความขัดแย้งกับบุคคลสำคัญที่ กับบุคคลได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า ลูกค้าเรามีโจทย์กับใครบ้างนะครับ ก็ไปศึกษาหาข้อมูลมา เขาเป็นใครนะครับ พูดง่ายๆรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนั่นเองนะครับ มาดูสมรรถนะย่อยที่ 03114 นะครับ ประเมินความเสี่ยงจากภัยคุกคามบุคคลสำคัญ ในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ ก็มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่ 4 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คือตรวจสอบความเสี่ยงของสถานที่ในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญได้อย่างครบถ้วนนะครับ ดูว่าความเสี่ยงที่จะไปมีไหมถ้ามีก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เราก็ต้องให้ข้อมูลกับ นายจ้างเรานะครับ แนะนำนะครับให้ข้อมูลครบถ้วนไปหรือไม่ไปหรือเปลี่ยนสถานที่นะครับ 2 ตรวจสอบความ เสี่ยงของเส้นทางในการรักษาความปลอดภัยของบุคคลสำคัญได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับ เราก็ต้องคุยนะครับต้องแนะนำนะครับเรามีข้อมูลมาเราต้องแนะนำลูกนายจ้างเรานะครับว่า นายจ้างต้อง เปลี่ยนเส้นทางครับ หรือควรไปเส้นทางนี้หรือมีเส้นทาง สำรองไว้หรือไม่ 3 ตรวจสอบปัจจัยนะครับภายนอกที่เสี่ยงต่อภัยคุกคาม ในการรักษาความปลอดภัยนะครับ 4. รายงานสรุปผลการประเมิน การข่าวและความเสี่ยงจากภัยคุกคาม ที่กำหนดได้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับท่านต้องมาสรุปนะครับ เป็นรายงานให้ ในผู้ว่าจ้างเราได้ทราบนะครับ เพื่อ หาข้อคิดเห็นร่วมกันนะในการที่จะ ปฏิบัติงานหรือการจะเดินทางไปใน ที่ต่างๆนะครับ สมรรถนะหลัก 0312 การจัดทำเอกสาร ให้บริการอารักขาบุคคลสำคัญและ นำเสนอต่อผู้ว่าจ้างอันนี้เป็นสมรรถนะหลักนะครับมาดูครับ สมรรถนะย่อยก็มี3สมรรถนะย่อยนะครับ ประกอบด้วยรหัส 03121 จัดทำใบเสนอราคาว่าจ้างรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญต่อผู้ว่าจ้างนะครับ ก็มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่3ข้อนะครับ1รวบรวมข้อมูลจากผู้ว่าจ้างเพื่อจะทำใบเสนอราคา ว่าจ้างรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญได้อย่างถูกต้อง นะครับ รวบรวมเงื่อนไขต่างๆนะครับเพื่อจะมาคิดคำนวณนะให้ได้ <coughs> 2วิเคราะห์ข้อเสนอ ใบเสนอราคาว่าจ้างรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญได้อย่างถูกต้อง 3. นำเสนอใบเสนอราคาว่าจ้างรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ ต่อผู้ว่าจ้างได้อย่างถูกต้อง การนำเสนอท่านก็ต้องนะฮะ ชี้แจงได้ว่า แต่ละรายการเป็นค่าอะไรมาจากไหนบ้างนะครับเพื่อให้ ผู้ว่าจ้างได้เข้าใจนะครับได้ตัดสินใจได้ สมรรถนะย่อยที่2นะครับ03122จะทำเอกสารสัญญารักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญตามกฎหมายกำหนดนะครับ ก็มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่2ข้อ 1ก็คือวิเคราะห์รายละเอียดของสัญญาว่าจ้างนะครับตามที่กฎหมายกำหนดได้อย่างถูกต้องนะครับ เราก็ดูนะครับเราก็ต้องมีความรู้เรื่องข้อกฎหมายเรื่องสัญญาจ้างด้วยครับให้เป็นธรรมแล้วก็ถูกต้องด้วยนะไม่ได้เอาเปรียบใครนะครับแล้วก็เราก็ไม่ถูกเอาเปรียบด้วยนะครับ 2จะทำสัญญาจ้าง สัญญาว่าจ้างและนำเสนอเอกสารให้ทั้งสองฝ่ายลงนามได้อย่างถูกต้องนะครับก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เมื่อ ไม่ เอารัดเอาเปรียบกันแล้วเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก็คงไม่มีปัญหาในการที่จะต้องลงนามเพื่อ จ้างกันนะครับทำงานร่วมกัน สมรรถนะย่อยที่3นะครับ03123จัดทำแผนรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่2ข้อนะครับ 1. ศึกษาวิเคราะห์ข้อสัญญาว่าจ้างได้อย่างถูกต้องครบถ้วน 2. เสนอแผนรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ ให้แก่ผู้ว่าจ้างได้อย่างถูกต้องนะครับ แผนทุกอย่างนะครับผู้ว่าจ้างก็ต้องรู้ตั้งแต่เริ่ม ต้นเลยนะครับ จนสิ้นสุดกระบวนความ รวมทั้งเมื่อเจอเหตุฉุกเฉิน หรือภาวะปกติ จะมีแผนอย่างไรนะครับ ก็เป็นการอธิบายชี้แจงให้ผู้ว่าจ้างได้ทราบข้อมูลเพื่อ ความสบายใจแล้วก็รู้แนวทางการปฏิบัติงานของเราด้วยนะครับ สมรรถนะสุดท้ายของระดับ 5 นะครับ คือรหัส 0411 จัดเตรียมพนักงานรักษาบุคคลสำคัญให้เป็นไปตามสัญญาจ้าง ก็จะแบ่งเป็นสมรรถนะย่อยได้ 4 สมรรถนะนะครับ ซึ่งประกอบด้วยรหัส 04111 นะครับ วางแผนกำลังพลรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญให้ตรงตามสัญญาจ้าง รหัสสมรรถนะย่อยนี้มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่ 2 ข้อนะครับ ก็คือ 1. กำหนดกำลังพลและการวางแผนกำลังพลอย่างถูกต้องครบถ้วนตามสัญญาจ้าง ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ 2. คัดเลือกกำลังพล เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้เหมาะสมกับลักษณะ งานตามสัญญาจ้างได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนนะครับ อันนี้เราก็ต้อง รู้นะครับสภาพกำลังของเรานะครับ เราจะใช้คนประเภทไหนวางยังไงยุทโธปกรณ์ยังไงนะครับ สมรรถนะย่อยตัวที่2นะครับ04112 จัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญให้ตรงตามสัญญาจ้างนะครับ มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่2ข้อหนึ่งคือระบุเครื่องมืออุปกรณ์และวิธีการใช้ ประจำตัวบุคคล และประจำพื้นที่ปฏิบัติงานให้ตรงตามสัญญาจ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องดูด้วยครับเครื่องมืออุปกรณ์นะครับต้องใช้เยอะใช้มาก ใช้ระดับไหนนะครับ แล้วแต่สัญญาจ้างแล้วก็ขนาดของงานนะครับข้อ2บำรุงรักษาเครื่องมืออุปกรณ์ บุคคลสำคัญและประจำพื้นที่ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลรักษาเป็นด้วยไม่ใช้เป็นอย่างเดียวนะครับ ข้อนี้นะครับก็ต้องเป็นเกณฑ์ที่ต้องทำได้นะครับ มาดูสมรรถนะย่อยข้อที่3ครับรหัส 04113 กำหนดและมอบอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของพนักงานรักษาบุคคลสำคัญ รายบุคคลนะครับ มีเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่2ข้อ 1. ระบุอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของพนักงานรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ ได้นะครับ ระบุได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ 2. กำหนดขอบเขตการตัดสินใจ นะในอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของพนักงานรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในการแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนนะครับ อันนี้เราก็ต้องนะฮะ กำหนดด้วยนะครับว่าหัวหน้าชุดนั้นมีเกณฑ์การตัดสินใจอย่างไร หรือถ้ามีสถานการณ์ที่มากไปกว่านี้ควรจะขอความ เห็นหรือการตัดสินใจจากผู้ที่มีอำนาจสูงขึ้นนะตอนนี้ก็ต้องรู้หน้าที่นะครับ ต่อไปครับสมรรถนะย่อยที่ 4 สุดท้ายนะครับ รหัส 04114 ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานอารักขาบุคคลสำคัญ มีเกณฑ์การทำงานเกณฑ์การปฏิบัติงานอยู่ 2 ข้อ1นะครับควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของพนักงานรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญได้อย่างถูกต้อง และ 2 ติดตามแก้ไขการปฏิบัติงาน ที่ไม่เป็นตาม ข้อกำหนดของสัญญาว่าจ้างได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับบางทีสถานการณ์มันอาจจะมีการพลิกแพลงจากแผนที่ได้กำหนดไว้นะครับท่านก็ต้องติดตามว่าในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นไปมีค่าใช้จ่ายมีการใช้กำลังคนและอุปกรณ์อะไรเพิ่มขึ้นหรือไม่อันนี้ท่านต้องทราบในระดับที่5นะครับเพราะว่าท่าน เป็นผู้บริหารงานนะครับงานรักษาบุคคลสำคัญแล้วนะครับต้องรู้ทั้งหมดนะครับ ครับ ก็หมดแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลสมรรถนะ ผู้บริหารงานอารักขาบุคคลสำคัญระดับ5ครับ ก็มีเกณฑ์ทั้งหมดอยู่3มัน จะมีสมรรถนะหลักอยู่3สมรรถนะหลักนะครับแล้วก็สมรรถนะย่อยก็ได้อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังนะครับ หากชอบใจก็ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับจากอาจารย์ต่อพงศ์ครับ